ผ่านไปแล้วกับรอบเที่ยงครับผมก็ โหสุดยอดมากๆ คือแฟนๆทุกคนมาให้กำลังใจเยอะมากเลยครับผมแล้วก็ช่วยกันร้องทุกเพลงเลย แล้วก็ guest ทุกคนอ่ะโหช่วยผมเยอะมากเลยครับผม
อืม
ไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไรก่อนดี
อ่ะย้อนกลับไปก่อนว่าทำไมถึง
หลายเรื่องเลย
showcase นี้เกิดขึ้นได้ไง
ที่ยังไง
เกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหมครับผมก็เป็นทีมสตูดิโอเนี่ยนะครับผมก็คุยกับทางเบ็กซ์ของทีม Workpoint ครับผมก็เหมือนอยากจะจัด showcase นี้ขึ้นมาเพราะว่าเนื่อทำไมเนี่ย อยากจัด showcase นี้ขึ้นมาเพราะว่าปล่อยซิงเกิลแรกมาคือ Season of You แต่ว่ายังไม่มี showcase สำหรับซิงเกิลนี้เลยครับผมก็เลยเนี่ยใช้โอกาสนี้แหละในการแบบเป็น showcase ของเพลงนี้ด้วยครับผม
อย่างความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับว่าเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว
โหก็จบรอบแรกไปแล้วดีใจมากๆดีใจมากๆ แล้วก็สนุกด้วยครับผมคือ แขกที่มาในงานทุกๆคนแล้วก็แฟนๆทุกๆคนเนี่ย เขา enjoy ไปกับเรา มันทำให้บรรยากาศมันดีมากภายในงานครับผม
ได้
อย่างเรามีส่วนร่วมยังไงบ้างกับการคิดแต่ละโชว์แต่ละ part ออกมา
เดี๋ยว เกิดคิด
โหก็ตัวคอนเซปต์เนี่ยคือทางเบ็กซ์กับทางสตูดิโอก็คิดธีมอวกาศขึ้นมา เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบธีมอวกาศอยู่แล้วครับผมก็เลยเขารู้สึกว่าเอ้ยงั้นเอาเนี้ยแหละลองจัดธีมอวกาศดูเพราะยังไม่เคยทำด้วย แล้วส่วนเพลงต่างๆเนี่ยก็เป็นเพลงที่ผมเลือกมาเองเนี่ยแหละ เพราะว่า รู้สึกว่าอยากมีเพลงที่ถ่ายทอดความรู้สึกให้แฟนๆก็เลยเลือกเพลงเหล่านั้นมาที่จะโชว์ในงานครับผม
มีแฟนหลายคนแต่งตัวเป็นมนุษย์ต่างดาวนักอวกาศเป็นไงบ้างคะได้เห็น
ใช่ น่ารักมากเลยครับ มี Star Wars มาด้วยมาเป็นอามิดาร่าเลย แล้วก็ <laughs> มีแบบชุดอวกาศมาเต็มเลยครับผมนาซามาเต็มเลย อยู่องค์กรนาซากันเต็มไปหมดเลย
คนนาซามาแล้ว
ชุดของเราล่ะชุดของเราล่ะ
ชุดของผมก็ผมมีกี่ชุดก็ไม่รู้อะ
วันนี้กี่ชุดคะทางสตูดิโอ
เออ
มีกี่ชุดนะ
ต้องเลือกสีมงคลไหมครับ
วันนี้ไม่ได้เลือกเลยครับ ไม่มีเวลาเลือกเลยครับวันนี้
อ้าวยังไง
ปกติพี่มิวต้องเลือกนะ
คืองานนี้เป็นงานที่ไม่ได้ fitting ชุด เพราะเรามัวแต่ซ้อมในงานไงเราพอถึงเวลาจริงปุ๊บลืมฟิตชุด ก็พี่สไตลิสต์ซวยจริงๆถ้าใส่ไม่ได้ก็คือใส่ไม่ได้
เออ
<laughs> ต้องเปลี่ยนชุดหน้างานแต่ว่าดีที่ใส่ได้หมด ก็น่าจะประมาณ 7-8 ชุดได้
เป็นไงฮะ วุ่นวายไหมฮะข้างหลังการเปลี่ยนชุด
ก็ไม่ครับผมก็คือเหมือนทางทีมเขาวางตารางไว้โอเคแล้วครับผมก็มีเวลาให้เปลี่ยนครับผม
อืม
แต่เห็นว่าสองรอบไม่เหมือนกัน
นี่
ใช่เพลงไม่เหมือนกัน guest ไม่เหมือนกันแล้วชุดก็อาจจะมีชุดซ้ำบ้างแหละเพราะว่ามันต้องมีชุดทีมงานไงต้องมีชุดทีมงาน
ชุดเปิดชุดปิดอย่างนี้
ใช่มีชุดทีมงาน
ทำไมถึงเลือกที่สองรอบไม่เหมือนกัน
กันเออทำไม
อะไรนะครับ
ทำไมถึงรอบสองรอบ
เราทำสองรอบไม่เหมือนกัน
พอก็ คือเรารู้สึกว่าเหมือนพอเรามีไลฟ์ด้วยมีคือรู้สึกว่าไม่ว่าจะจัดกี่รอบอะแฟนๆเขาคงอยากมาทุกรอบแหละ
อืม
ก็เลยคิดว่าถ้าเราทำโชว์เหมือนกันนะดูเขาเรียกว่าเอาเปรียบเขาอะ
อืม
เขาอุตส่าห์มาหาเราตั้งหลายรอบเลยก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกๆคนที่มาในแต่ละรอบอะได้ความรู้สึกที่แปลกใหม่ไม่เหมือนกัน ก็เลยแบบเลือกคนละเพลงมาเลือกคนละชุดมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่าง guest ล่ะอย่าง
โชว์ที่
guest ก็คนละคนด้วย
guest
แก
เราเลือกยังไงบ้างหรือว่าคุยกับทีมงาน
ความชอบส่วนตัว
คือที่เลือกมาเพราะเราชอบ
ก็คือชอบ
ใช่ชอบส่วนตัวหมดเลย
คือชอบเพลงเขา
ใช่ชอบเพลงเขาอยากร้องเพลงกับเขา
เออ
อย่างรอบแรกบอกได้
คือเกี่ยวกับ
ใช่คือรอบแรกเป็นพี่สแตม
แล้ว
อ่า
กับส้มมาลีครับ
ส้ม
มารี
ผมแล้วก็มี เป็นเอเลี่ยนก็เป็นพี่อุ่น <laughs> เป็นเอเลี่ยนก็เหมือนพี่แสดงกับส้มเนี่ยผมมาชอบเพลงเขามากๆอยู่แล้วครับผมแล้วพอติดต่อไปอ่ะเขาก็โอ้ยโอเคมาให้เลย แล้วเขามาช่วยซ้อมให้ด้วยน่ารักมากเลยครับทุกคน
อย่างรอบสองก็คือเป็นคนที่เราชอบเหมือนกัน
นี่คือ
ใช่รอบสองก็ชอบมากๆเหมือนกันก็เมื่อกี้เพิ่งซ้อมมา ไม่ <laughs> รู้ได้แอบได้ยินเสียงไหมเนี่ย
รันทูไปตรงนี้เลย
เรื่องนี้
ใช่ครับผมก็ตรงนี้เลย
เป็นไงกับรอบแรกมีอะไรผิดพลาดบ้างไหมฮะ
มาถึงนี่เลยครับเต้น
เออ เออ
ลื่นสกอตเทป <laughs> ลื่น
อ๋อต้องเปิดตัวต้องเปิดตัวใช่ไหม
ตามแบบตัวลื่น
เออ
มันเหมือนมีควันๆอะไรก็ไม่รู้มันคงเปียกๆแหละแล้วก็ลื่น
อืม
ก็เลยบอกเขาให้เปลี่ยนสกอตเทปให้หน่อยให้หน่อยนะครับ <laughs> มีร้องไห้ก็
เห็นบอกว่ามีร้องไห้ด้วย
ซึ้ง
ซึ้งแฟนๆไงแล้วเราก็ดันเลือกเพลงมาแบบเพลงขอบคุณเขา
อืม
ใช่ครับผมเพลงที่ร้องไป มันไม่บอกได้ไหมเนี่ย แต่มันก็ซ้ำเหมือนกันแหละ
เออ
<laughs> มันเป็นเพลงเดียวกัน
เขาดูไลฟ์ไปแล้ว
มันเป็นเพลงเดียวกันก็เพลง If I Ain't Got You เรื่องมา เพราะว่าอยากจะบอกความรู้สึกกับเขาว่าความสำเร็จที่ผมได้มาหรือว่าสิ่งต่างๆที่ผมได้มา
เออ
มันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าไม่มีคุณอยู่ตรงนี้
อืม
ใช่เป็นเพลงที่แบบอยากมอบให้กับทุกคน
เห็นว่า
คนน้ำตามาเลยนะ
แต่น้ำตา แล้วเพลงก็ร้องยากด้วยนี่แบบน้ำตาก็จะไหลเพลงก็ยากก็จะร้องไม่ได้ก็น้ำตาเพิ่งใหม่ <laughs> ก็ร้องร้องไป
เห็นว่ามีคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวมาให้กำลังใจด้วย
ใช่ใช่คุณพ่อคุณแม่มาด้วยครับ จอมก็มาน้องเป็นน้องสาวแล้วก็ชอปเปอร์ก็มา
คุกกี้อร่อย
แต่ชอปเปอร์ไม่ได้อยู่ข้างบนเดี๋ยวเห่า
คุกกี้อร่อยดี
คุกกี้อร่อยใช่ไหมครับ
พี่อร่อยทุกงานเลยค่ะมีคนบอก
อ๋อได้เลยครับผมเดี๋ยวงานหน้าก็มีคุกกี้เหมือนเดิม
จะมีคนพิเศษมาให้กำลังใจอีกไหมอะคะ
รอติดตามแล้วกันรอติดตามเพราะว่า guest ในรอบหลังก็เป็นคนพิเศษของผมเหมือนกันครับผมต้องรอติดตามครับ
อืม หมาว่าไงคะจบไปรอบนี้
ยังไม่ได้คุยกับหมาเลย <laughs> จริงๆ ก็พอเสร็จปุ๊บก็จะเป็นแบบไป hi-touch กับแฟนๆครับผม แล้วก็จะมีแจกโปสเตอร์ด้วย แล้วก็ซ้อมต่อแล้วอะแล้วก็มาสัมภาษณ์ต่อ
อืม เข้ากิจกรรมช่วงหลังยาวมากกินเวลาไป
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs>
ผมทำตามที่เขาบอกนั่นแหละ
ตั้งแต่เที่ยงยัน4 โมงเย็นเลยนะ
<laughs> ยังไม่
เออ
นี่ผมได้พักแล้ว
เออ
ประมาณ5 นาทีตอนไปเข้าห้องน้ำขนาดนั้น
เห็นบอกรายได้
จริงๆ
จริงๆจะ
อ่ะ
ที่ก่อนอ่ะน้องภาคก่อน
พี่ตีกันเลย
อ้าวผมก็หันเนี่ยเอ๊ะไปไหนดี
จริงๆมีวางแผนในเส้นทางความเป็นนักร้องยังไงบ้างพอหลังจากอันแรกมันประสบความสำเร็จแล้ว
เอ๊ะ ก็เตรียมปล่อยซิงเกิล2ครับผม ซึ่งซิงเกิล2ไออัลบั้มซิงเกิล2เนี่ยก็จะมี 2 เพลงจะไม่ใช่แค่เพลงเดียวแล้วครับผมก็รอติดตามครับผม ตอนนี้ก็ได้ demo มาแล้ว
อืม
เดี๋ยวก็เหลือขั้นแบบปรับดนตรีหน่อย แล้วก็ปรับคำร้องแล้วก็อัดแล้วครับผม
ประมาณเดือนไหนจะได้ติดตาม
น่าจะช่วงตุลาไม่ก็พฤศจิกายนนะครับ
คือเราอยากทำเป็นอัลบั้มเลย
เดือน บางใช่
ใช่ เพราะว่าวางไว้แล้วว่าอัลบั้มจะปล่อยช่วงปีหน้าครับผมก็เลยจะปล่อยซิงเกิลมาทยอยทยอยเติมในอัลบั้มครับ
อืม
คือทำกะทำ10เพลงหรือว่าแบบ
น่าจะ8ถึง10ครับผม รอดูก่อนว่าทำทันแค่ไหน
พอมันมาจริงจังขนาดนี้มันต้องทุ่มเทหรือมันต้องศึกษาอะไรเพิ่มมั้ย
โหศึกษาศึกษาครับผมตอนนี้โชคดีมากๆที่มีโอกาสได้เจอกับนักร้องที่เขาเป็นนักร้องอาชีพอยู่แล้วหลายๆคน ก็จะแบบเนี่ยเวลาเจอกันทีก็จะปรึกษาเขาว่าพี่เนี่ยจะปล่อยเพลงนี้ต้องทำยังไงบ้าง ก็คุยคุยคุยไปคุยไปคุยมาก็ได้คน featuring เต็มเลย <laughs> ต้องรอติดตามดูครับผม
แล้วมาไปทางเวนักร้องมากขึ้น ผลงานต่อจากนี้จะเป็นลักษณะนั้นแบบนี้
ของเพลงใช่ไหมครับผม
อ่า
ของด้านเพลงเนี่ยที่ ตอนนี้ก็คือพยายามเขาเรียกว่าทำเพลงออกมาให้ครบอัลบั้มครับผมแล้วก็จะมีงาน MV อีกเดี๋ยวพอได้เพลงเต็มปุ๊บก็ต้องไปดูว่าไอตัวเนื้อเพลงนี้เราสามารถสร้างเป็น
อืม
MV ในเรื่องยังไงได้บ้างครับผม
พอมาทำเพลงทำ MV อย่างเงี้ยเรื่องซีรีส์เรื่องอะไรเพื่อนจะต้องพักไปเลยไหม
ไม่ก็ไม่ได้พักนะครับผมก็เดี๋ยวก็ถ่ายนี่คือถ่ายทานท้ายจบแล้ว
อ่า
จบแล้วถ่ายทานท้ายจบแล้วก็รอซีรีส์เรื่องต่อไปอยู่เหมือนกันครับผม
จบแล้วอ่า
คืออย่างงานเพลงหลายคนคาดหวัง
แต่
skill ในการเต้นของพี่มิว
อ่ะ
เหรอครับ
เรายังไงบ้าง
อ่ะโชว์สิ
คาดหวังแล้วครับ
เราเขาได้มา
โชว์สิ
อย่างเมื่อเช้าเราแบบได้โชว์ไปนิดนึงแล้ว
skill การเต้น มันลื่นอันนี้
โชว์ลื่นอะโชว์ลื่นอะจริง
พี่มิวบอกลื่น
เอาแบบไม่ลื่นนะคะ
ๆแบบไม่ลื่นยังไงอะ
ได้มา
เดี๋ยวได้เตะผนังแน่เลย
<laughs>
รอติดตามในงานครับผมแล้วก็รอติดตามในซิงเกิล2ครับ
อืม
คือเต้นเลยเหรอซิงเกิลสอง
นี่มันก็
ไม่เอา
มิวโปเอง
โป๊ไม่ได้นะ
อาจจะมีนิดนึงแล้วกันนิดนึงแล้วกัน
แต่เราก็ฝึกอยู่
ครับผม
ไม่มีใครพูดเลยนะพูดเอง
พูดเองอะ
เออแต่เห็นว่า
เห็นว่าเดี๋ยวจะได้เล่นละครด้วย
เออเดี๋ยวมีจะมีละครด้วย
เออด้วย
ครับผม
ช่องเจ็ด
ก็ ฮะ
อ่ะ
เอ้า
เอ้า
เอา
เลยเหรอ
เอา
เอ้า
ไม่รู้เอามา
หลุดเหมือนกันเลย
มีละครด้วยอ่ะ
มิวหลุดเราก็หลุด
ครับผม
สมมติมีละคร
จะ
ยังไม่รู้เลยผมยังไม่รู้เลย
เออเอายังไงอ่ะ
จริงๆ
โป๊อีกแล้ว
มีการทาบทามหรืออะไรอย่างเงี้ยไหม
แล้วคือไม่ใช่ผมโป๊ด้วยนะ พี่นักข่าวโป๊เองเลยคือยังไงผมงง
มีการท้าบทามมาจากหลายช่องทางนะคะ
ครับก็มีการท้าบทามก็หลายๆที่ครับผม
อ่า
ตอนนี้เรา ก็ดูอยู่ว่าบทไหนที่เหมาะกับเราเพราะว่าเวลาเราไปเล่นเนี่ยเราก็อยากจะเต็มที่กับบทนั้นครับผม
อ่ะอีกอย่างหนึ่งขอบคุณในความสำเร็จที่เขาบอกว่าแฮชแท็กเมื่อวันก่อน600วันปั่นว่าไงนะที่เจอกัน
600 วันที่เจอกันน่าไม่รู้เหมือนกันครับ
ของมิวกลัฟมา
ครับผมก็เจอน้องกัฟมา600 วันแล้ว 600 วันนี่
เออ
เราจะ2 ปีแล้ว
ใช่
อ่าอ่า
คือถ้า <laughs> ไม่กันนะเอ๊ะกี่เท่าไหร่แล้วประมาณถ้าประมาณช่วงต้นมกราช่วงมกราเนี่ยแหละครับก็จะ2 ปีแล้วครับผม
เฮ้ยมิวคิดเล็กเก่งมากเป็นยังไงบ้าง
ว่านะครับ
ใช้ชีวิตคุกคีกันมา
ใช้ชีวิตกูใช่ว่าที่ใช้ชีวิตกูก็
เออใช่
มันก็ต้องเจอกันเกือบทุกวัน
ดีสนุกครับผมแล้ว ก็หลังจากถ่ายทานท้ายจบเนี่ยก็ยังมีโอกาสได้ทำงานกันเรื่อยๆอยู่ครับผมก็
อืม
ทำงานกับน้องมันง่ายแล้วก็เหมือนทำให้เราเต็มที่กับงานทั้งสองคนแหละงานก็เลยแบบโอเค
อย่างเราทำงานกับน้องเราโตขึ้นหรือเราเด็กลง
แล้วก็ต้องโตขึ้นด้วยเด็กด้วยเราก็จะ
เออ
ยังไงดีนะเราก็ <laughs> คุยกับตัวเอง
คุยกับตัวเอง
ก็เราก็ต้องเขาเรียกว่าเป็นผู้นำน้องแล้วก็เขาเรียกว่า เหมือนถ้าเรามีได้ความรู้อะไรใหม่มาก็จะสอนน้องด้วยแต่ก็ไม่ใช่ผมสอนคนเดียวน้องก็สอนผมเหมือนกันเช่นการเล่นมุกอะไรพวกนี้
จริงๆใครดื้อมากกว่ากันระหว่างมิวกับกัฟอะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะพอๆกันแล้วกันดื้อคนละแบบดื้อคนละแบบ
แต่ส่วนมากเห็นเราชอบยอมน้องเนอะ
ใช่เหรอครับ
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 อันนี้ก็ถามพี่หรือว่าเราคุยกับตัวเองอยู่
อ๋อ คุยกับตัวเองอยู่ตอนนี้มึนๆครับผม ก็ ใครยอมมากกว่ากันเหรอน่าจะเป็นแล้วแต่โอกาสละกันครับผมก็ไม่ได้มีใครยอมมากกว่ากันหรอกเขาเรียกว่าเหมือนถ้ารู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการอะไรเราให้ได้ก็จะให้
อืม อืมเขาอ้อนบ่อยขอบ่อยไหมฮะ
ไม่ค่อยอ้อนเห็นน้องหน้าอ้อนหรอ น้องดูไม่ใช่เป็นคนอ้อนเลยนะ
เอาเวลาเขาขออะไรอย่างเงี้ยที่จะให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
เวลาเขางงแงอะ
อ๋อ
นี่ไงเออ
เขาขออะไรคะพี่มิว
ก็แบบเรื่องงานเวลาทำงานกระแสเป็นเรื่องงานมากกว่าครับผมก็แบบอย่าทำอย่างนี้ได้ไหมอย่างนั้นได้ไหม
อ่า เอา
สุดท้ายแล้วได้ดูซีรีส์เมื่อไหร่อะ
อ่ะดีเลย
ได้ดูซีรีส์ก็
คนอยากรู้ว่าตัดทันไหม
อ๋อนี่ต้องถามทีม production
เออ
แต่ว่าผมมีเวลาตัดเยอะจะตาย
อ้าว
เอายังไงอะไร
เอาไปคิดแทนเขาเฉย
แต่เขาบอกว่า ประมาณเดือนธันวา
พฤติกา
พฤศจิกาทำเวลาเดียวกับ ซีซั่นหนึ่ง
เอา เขาไม่ให้บอกผมบอกพอได้แหละผมบอกไปเยอะแล้ว ผมบอกเดือนพฤศจิ
ใครโป๊กันแน่วะกูงงไปหมดแล้วเนี่ย
เอาเดือนพฤศจิกาครับ
อ่าเป็น
วันมันมีวันแน่นอนแล้วแต่ว่าลองทาง Official บอกแล้วกันครับผม เพราะว่าไปถ่ายโปสเตอร์มาเขาคงรอลงในโปสเตอร์นั่นแหละ
ก็คือเว้นวันที่ไว้
อยู่ใน process
เออ
on poster
อืม เออเมย์สุดท้ายฝากขอบคุณแฟนๆที่มาดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้
เออฝาก showcase ครั้งนี้
ยังสิอย่าเพิ่งฝากสิยังถ่ายไม่
ฝากแล้ว
เอายังไม่ให้ฟัง
จบเลย
จบแล้วเอาจบถามไปแล้ว
ยังอ่ะ
อ๋องั้นเราขอบคุณก่อนขอบ
ขอบคุณไปก่อน
เออเดี๋ยวสิพี่ออฟอะ
คุณ
เอาขอบคุณเลยครับขอบคุณ
แฟนๆทุกคนมากเลยนะครับที่มาดู showcase ทั้งรอบบ่ายแล้วก็รอบเย็นเลยครับผมก็รอบบ่ายจบไปแล้วขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เต็มที่กับงานนี้ร่วมกับผมครับผมแล้วก็รอบเย็นเนี่ย
อืม
สัญญาว่าจะเต็มที่เหมือนกันครับผมแล้วก็จะมอบความสนุกที่เป็นคนละแนวกันละกันเพราะว่า guest ก็คนละคนเพลงก็คนละเพลงก็รอติดตามชมนะครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
ค่ะพี่มิว
โอเค
พี่มิวเห็นว่างานนี้จะเอารายได้ส่วนหนึ่งไปทำบุญด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผมก็ เดี๋ยว เราจะเอารายได้ส่วนหนึ่งจากงานนี้นะครับผมไปทำบุญในวันที่ 27 นี้ครับผมก็ถ้าใครว่างก็มาร่วมทำบุญด้วยกันได้นะครับผม
ที่ไหนยังไงคะเรียนเชิญพี่ๆนักข่าวแฟนคลับ
ที่ไหนนะครับ
วัดกู้ค่ะวัดกู้วัดเดิมค่ะวัดกู
อ๋อวันที่
้
27 กันยายนนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวจะไปทำบุญที่วัดกู้กันนะครับ
อ่า
ใช่ <laughs> ตลกมากคือ
มา 27ไหมเราต้องวัดกู้
พี่ๆรู้แหละว่าผม รู้มากกว่าผมอีกจริงๆตอนนี้
เชิญนักข่าวด้วยค่ะขอเชิญพี่ๆสื่อ
ก็ ขอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนด้วยนะครับผมว่าวันที่ 27 มาร่วมทำบุญกันครับผมแล้วก็แฟนๆทุกคนด้วยถ้ามีโอกาสก็มาทำบุญด้วยกันนะครับ
อ่ะโอเค
แฟนคลับโอเคขอบคุณค่ะสาธุบุญค่ะลูก
สาธุครับผม
ฝั่งมึงไม่คุยกันอ่ะ
อะไร
ฝั่งมึงไม่คุยกัน
บอกแล้วว่าเขาไม่ฟังหนู